อ่าเด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องต่อไปของใบงานที่หนึ่งนะคะ เรื่องต่อไปต่อจากเรื่องทฤษฎีกรดเบสนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของคู่กรดคู่เบสนั่นเองนะคะอ่านะคะคู่กรดคู่เบสภาษาอังกฤษว่า conjugate นะคะ acid base pair นั่นเอง คู่กรดคืออะไรนะคะ คู่กรดนะคะคือสารที่ทำหน้าที่เป็นกรดส่วนคู่เบสก็คือสารที่ทำหน้าที่เป็นเบสนั่นเองอ่ะคราวนี้เด็กๆดูตรงนี้นะลูกนะคะ ข้อแตกต่างนะคะ คู่กรดนักเรียนเห็นไหมอ่านะคะ คู่เบสใช่ไหมคะอ่านักเรียนดูหัวลูกศรนะคะ ถ้าเป็นคู่เบสมันจะเกิดการอะไรลูกอ่าถ้าเป็นคู่เบสมันจะลบ H บวก ส่วนถ้าเป็นคู่กรดเห็นไหมหัวลูกศรเห็นไหมคู่เบสเนี่ยจากคู่กรดไปคู่เบสมันจะลด H บวกหรือลดโปรตอน แต่จากคู่เบสมาเป็นคู่กรดมันจะบวก H บวกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าโมเลกุลที่เป็นคู่กรดคู่เบสกันเนี่ยจะมีโปรตอนโปรตอน ซึ่งเจ้าโปรตอนเนี่ยได้อีกอย่างก็คือก็เจ้า H บวกนั่นแหละไฮโดรเจนไอออนต่างกันหนึ่งโปรตอนนั่นเองนะคะอ่าคราวนี้เนี่ยค่ะนะคะคู่กรดคู่เบสอ่าเด็กๆมาดูนะคะ อย่างเช่นสมการเคมีอันนี้เราจะต้องจับคู่ยังไง เราจะต้องจับคู่สารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ เช่น เอ็น เอช สี่ แอมโมเนียม ก็จะต้องคู่กับแอมโมเนียนั่นเองนะคะ เราดูองค์ประกอบของสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์ที่มีอะตอมเหมือนกันนั่นเอง ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า เอ็น เอช สี่ บวกเนี่ยมี H มากกว่า เอ็น เอช สาม นั่นเองก็มีเพิ่มมาหนึ่งตัว อันไหนที่มี H มากกว่าอันนั้นจะเป็นกรด อีกตัวจะเป็นอะไรลูกจะเป็นเบส เมื่อเรารู้แล้วว่าสารตั้งต้นหนึ่งตัวเป็นกรด สารตั้งต้นอีกหนึ่งตัวก็เป็นเบสนั่นเองนะคะ และผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวก็จึงเป็นกรด เพราะฉะนั้นเรามาดูดิว่ามันจริงไหม เด็กๆเห็นไหม เอช สาม โอ บวกกับ เอช สอง เอช สาม มี H มากกว่าหนึ่งตัว จึงเป็นกรดนั่นเอง ส่วน เอช ทู โอ ก็คือเป็นเบสของคู่กรดเบส คราวนี้เรามาดูกัน เอ็น เอช สี่ บวกเป็นคู่กรดของ เอ็น เอช สาม เห็นไหมคะ คู่กรดจะมีอะไรลูก คู่กรดจะมี H มากกว่าหนึ่งตัวนั่นเองนะคะอ่า เอช ทู โอ เป็นคู่เบสของคู่ของกรด เอช สาม โอ บวกหรือไฮโดรเนียมไอออนนั่นเองเห็นไหม ถ้าเป็นคู่เบส H จะต่ำกว่าหนึ่งตัวนั่นเองนะคะ เอ็น เอช สาม เป็นคู่เบสเห็นไหมมี H สาม ตัวจึงเป็นคู่เบสของ เอ็น เอช สี่ บวกและ เอช สาม โอ บวก H สาม ตัวเป็นคู่กรดของ H สอง ตัวนั่นเองนะคะ อันนี้คือคู่กรดคู่เบส เราไปดูกันในใบงานของเราเนาะนะคะ คู่กรดคู่เบสเนี่ยเราจะเรียนต่อจากเรื่องทฤษฎีกรดเบสนั่นเองนะคะอ่ะเปิดไปที่หน้านี้ค่ะนะคะ มาเรียนคู่กรดเบสกันนะคะ คู่กรดเบสภาษาอังกฤษก็คือ conjugate acid base นั่นเอง แบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะอ่ะเด็กๆไปดูกัน หนึ่ง เขาบอกว่าพิจารณาปฏิกิริยาเคมีที่กำหนดให้แล้วจงเขียนหัวลูกศรนะคะ เพื่อติดตามนะคะ การให้และรับโปรตอนของ H บวกเนี่ยก็คือโปรตอนของสารในปฏิกิริยาต่อไปนี้นะคะ มาดูกันข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะลูก อ่า หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ เด็กๆจะจับคู่ยังไงก่อนเนาะ อย่างเช่นครูอ้อมเนี่ย อ่า เอาที่ตัวนี้ เอช สอง เอส เอช สอง เอส ก็จะต้องคู่กันกับอะไร เอช เอส คู่นี้ถูกต้องไหมนะคะ อ่า เอช เอส คู่นี้ปึ๊บ นี่เห็นไหม พออย่างนี้ปุ๊บเราดูว่า H อันไหนมันมากกว่า H อันไหนมันมากกว่ากว่าคะ อันนี้มันมากกว่า อันนี้จึงเป็นอะไร กรดนั่นเอง อันนี้จึงเป็นเบส เมื่อเรารู้แล้วว่าสารตั้งต้นหนึ่งตัวเป็นกรด แสดงว่าอีนี่น้ำตัวนี้ต้องเป็นเบส เอช สาม โอ บวกต้องเป็นกรด คราวนี้เรามาดูซิว่าคู่สีเขียวใช่หรือไม่ เห็นไหม อ่า คู่สีเขียวเห็นไหมคะ น้ำกับไฮโดรเนียมไอออน ไฮโดรเนียมไอออนมี H มากกว่าน้ำนั่นเองนะคะ อ่า เป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ คราวนี้ที่เขาบอกว่าให้เขียนหัวลูกศรคืออะไร หัวลูกศรเนี่ยเราก็จะต้องดูว่าหัวลูกศรอะไร เห็นไหม หัวลูกศรเป็นแบบนี้ให้ H บวกใช่ไหมคะ อ่า ใช่ไหมคะ ให้ H บวกนั่นเองนะคะ ไฮโดรเจนซัลไฟด์ให้ H บวกกับ เอช ทู โอ ตัวที่ให้เป็นอะไรคะ ตัวที่ให้เป็นกรด ตัวที่รับเป็นเบส ตามทฤษฎีที่ทฤษฎีของใคร อ่า คู่กรดเบสเป็นไปตามทฤษฎีของใครคะ ทฤษฎีของใครลูก คู่กรดเบสนะ เป็นไปตามทฤษฎีมาจากหลักการของทฤษฎีกรดเบสของเบอะไรลูก เบรินสเตด สเตด ลาวรีนั่นเองนะคะ หรือทฤษฎีที่สองนั่นเองนะคะ อ่า ทฤษฎีเบรินสเตดลาวรี แต่คราวนี้เราจำเป็นต้องเขียนหัวลูกศรให้หรือรับไหม จริงๆแล้วถ้าเราเรียนคู่กรดเบสเนี่ย เราไม่จำเป็นก็ได้ เราก็หาคู่ที่มันมาคู่กัน คราวนี้มาดูคู่ที่หนึ่งคืออะไร คู่ที่หนึ่งเด็กๆก็เขียนไป คู่ที่หนึ่งก็ เอช สอง เอส กับ H อะไรคะ คู่เบส S ลบ เห็นไหม H จะต่างกันหนึ่งตัว อ่ะ คู่กรดของอันนี้ก็คือ เอช สาม โอ บวกกับ เอช ทู อะไรคะ เอช ทู โอ นั่นเองนะคะ อ่ะ ไปดูอีกสักข้อนึง เอาข้อไหนดี อ่ะ ข้อ เอาเป็นข้อนี้ละกันนะลูก อ่ะ ข้อนี้นะคะ อ่ะ จับคู่กันก็ได้นะ จับคู่กันครูอ้อมเลือกตัวแรก อ่ะ ตัวแรกเนาะ C H มี C มี H มี N มี H เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องคู่กับคู่นี้นั่นเองนะคะ คู่กับคู่นี้นั่นเอง ปุ๊บ พอเราเห็นปุ๊บ เราจะเห็นทันทีว่าอะไรเป็นกรดลูก อ่า คู่นี้ปุ๊บ อ่า อะไรเป็นกรด ตัวนี้เป็นกรด เพราะมี H สามตัวที่อยู่ของ เอ็น เอช สาม บวกไง ส่วนตัวนี้เป็นเบส เพราะว่ามีเป็น เอ็น เอช สอง นั่นเองนะคะ H น้อยกว่าเป็นเบส H มากกว่าเป็นกรด คราวนี้เราก็เลยถ้าตัวหนึ่งเป็นกรดตัวนี้ต้อง เอ้ย ถ้าตัวหนึ่งเป็นเบส ตัวสารตั้งต้นอีกตัวหนึ่งต้องเป็นกรด และอันนี้ต้องเป็นเบส ใช่หรือไม่เราไปเช็คกันปุ๊บ อ่ะ เส้นทางของสีเขียวเห็นไหมคะลูก เด็กๆจะเห็นได้ว่าน้ำเนี่ยมี H มากกว่า โอ เอช ลบหรือไฮดรอกไซด์ไอออนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คู่กรดเบสอันนี้แล้วเราก็มาเขียนค่ะลูกคะนะคะ อ่า มาเขียนอะไรนะ อ่า คู่กรดของอันนี้ก็คือ ซี เอช สาม เอ็น เอช สาม บวก เอาคู่กรดไปข้างหน้าคู่เบสก็คือ ซี เอช สาม เอ็น เอช อะไร เอ็น เอช สอง นั่นเอง ต่อมาคู่ที่สองค่ะ คู่ที่สองก็คู่กรดคือ เอช ทู โอ และคู่เบสก็คือ โอ เอช ลบ อันนี้เราจะดูที่สมการเคมีเนาะลูกเนาะ อ่ะ เสร็จไปแล้วนะคะ แบบฝึกหัดที่หนึ่ง เรามาดูแบบฝึกหัดที่สองนะคะ ข้อที่สองกันบ้าง ข้อที่สองให้ทำอะไรเอ่ย ข้อที่สองนะคะ จงระบุคู่กรดของสารต่อไปนี้นั่นเอง ระบุคู่กรดคืออะไร ระบุคือคู่กรดคือการเพิ่มอะไร อ่า ถ้าเป็นคู่กรดต้องเพิ่มอะไรคะ เพิ่ม H บวกนั่นเองใช่ไหมคะ เพิ่ม H บวก เพราะฉะนั้น อ่า เราลองมาดูดิว่าถ้าเบสเนี่ยเขาให้เบสมาเป็นตัวเนี้ยนะคะ อ่า เบสมาเป็นตัวดังต่อไปเนี้ย คู่กรดจะเป็นอะไรนั่นเองนะ อ่า เรามาดูกันนะคะ เพิ่ม H บวกใช่ไหม จาก เอช ทู โอ เพิ่ม H บวกก็กลายเป็น เอช สาม โอ บวกใช่ไหมคะ จากไม่มีประจุกลายมาเป็นประจุบวกนั่นเองนะคะ จากมีประจุลบ เด็กๆเห็นไหมตัวที่สองเนี่ย มีประจุเป็นลบบวกเจอกับลบกลายเป็นอะไรคะ มีประจุไหม ไม่มี balance กันเลยนั่นเองนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นตัวที่สองก็คือ H อะไร อุ๊ย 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 H อะไรลูก เอช ทู โอ นั่นเอง อ่ะ ตัวที่สามใส่ H บวกเข้าไปกลายเป็นอะไรคะ อ่ะ อืม อ่า กรดคาร์บอนิกนะเนี่ย อ่า กลายเป็นอะไรคะ จาก H สอง ซี โอ อะไร ซี โอ สาม เด็กๆจะเห็นได้ว่าถ้าจากไม่มีประจุจะกลายเป็นประจุบวกหนึ่ง แต่ถ้าจากมีประจุลบหนึ่งก็กลายจะกลายไปเป็นอะไร ศูนย์ มันจะเพิ่มขึ้น คู่กรดจะมีประจุที่มันเพิ่มขึ้น คืออะไร ศูนย์ เป็นบวกหนึ่ง บวกหนึ่ง อ่า นั่นเอง ลบเป็นไม่มีประจุนั่นเองนะคะ อ่า ไปดูตัวนี้สักตัวสำหรับกลุ่มรอดอที่ไม่ได้เรียนเนาะ ตัวนี้จ้ะนะคะ ตัวนี้เป็นกรดอินทรีย์ที่เป็นกรดแล้ว H จะอยู่ข้างหลังนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้สูตรของมันคือ H ซี โอ โอ H นะคะ กลุ่มกรดอินทรีย์ H จะอยู่ด้านหลัง ส่วนตัวอื่น H จะอยู่ด้านหน้านั่นเองนะคะอ่ะข้อสองไปแล้ว ข้อที่เหลือลูกทำเองนะอ่ะต่อไปนะคะ ข้อสามนะคะ ข้อสามเขาให้นักเรียนระบุคู่เบสค่ะ คู่เบสต้องทำยังไง คู่เบสต้องอะไรลูก ลด H บวกนั่นเองนะคะ ลด H บวกใช่ไหมคะ ลด H บวก อ่า คราวนี้ อ่า นี่ไงเจ้ากรดอินทรีย์ ตัวแรกนี้เราต้องลดตรงไหนคะ ลดตัวหน้าหรือตัวหลังนะ ตัวนี้ค่ะ กลุ่มของกรดอินทรีย์ กรดอินทรีย์คืออะไร กลุ่มกรดอินทรีย์ก็คือ ซี โอ โอ นั่นเอง แบบนี้เรียกว่ากรดอะไร กรดอินทรีย์นะ กรดอินทรีย์นะคะ อ่ากรดอินทรีย์ H จะอยู่ด้านหลังนั่นเองนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะได้เป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ ลบนั่นเอง H หลุดออก อ่ะ ตัวต่อไปค่ะ ซี สอง โอ สี่ จากลบเดียว H หลุดออกไปกลายเป็นสองลบ ยิ่งหลุดยิ่งติดลบนั่นเองนะคะลูก อ่ะ ไปดู สองจุดสี่ หน่อยสิ สองจุดสี่ ตัวนี้นะจ๊ะ เอ็น เอช สาม นั่นเอง จากบวกก็บวกหนึ่งก็กลายมาเป็นติดลบหนึ่งติดลบหนึ่งก็บวกก็มาเป็นศูนย์แล้วค่อยเป็นลบหนึ่งเนาะนะคะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะเห็นได้ว่า อ่า สารที่เป็นคู่กรดเบสกันเนี่ยนะคะ จะมี H บวกหรือว่าโปรตอนต่างกันกี่ตัว หนึ่ง ตัวนั่นเองนะคะ อ่า ไปดูกันต่อที่ข้อสี่นะคะนักเรียน ข้อสี่เนาะ จงเติมสูตรเคมีของสารในช่องว่างของแต่ละปฏิกิริยาเคมีให้ อ่า ให้สมบูรณ์นั่นเอง เด็กๆก็มาดู สี่จุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง เด็กๆลองจับตัวที่เขาอันนี้ก่อน อ่ะ จับตัวที่เขามีก่อน จับคู่ก่อน เพราะฉะนั้นเมื่อเราจับคู่กันคู่นี้ปุ๊บ เราจะเห็นทันทีว่าตัวนี้เป็นอะไรคะ อ่า อันนี้เป็นกรด อันนี้เป็นอะไร เบส เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าตัวนี้ที่เรากำลังจะหาต้องเป็นอะไรคะ เป็นกรดนั่นเองใช่ไหม เพราะว่าสารตั้งต้นหนึ่งตัวเป็นกรดอีกหนึ่งตัวเป็นเบสนั่นเอง คราวนี้เรามาดูกันว่ากรดของคู่นี้มันคืออะไรนะคะ กรดคือเพิ่มอะไร กรดคือเพิ่ม H บวก เพราะฉะนั้นคำตอบคู่นี้ก็จึงเป็น เอช สอง เอส โอ สอง นั่นเองนะคะ เอช สอง เอส โอ สอง นั่นเอง อ่ะ ไปดูอีกสักหนึ่งข้อละกัน ครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้แหละนะคะ เก่งแล้ว อ่ะ มาดูอีกสักหนึ่งข้อ เอช ทู โอ ค่ะ จะต้องคู่กับอะไร ต้องคู่กับ โอ เอช ไปคู่กับตัวหน้าได้ไหม ไปคู่กับ เอช สอง เอส โอ สาม ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มี S ซัลเฟอร์ ใช่ไหม ต้องคู่กันเป็นตัวนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อคู่กันเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆ ปึ๊บ ตัวนี้ตัวนี้คู่กัน อ่ะ ทาย อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นกรด น้ำเป็นกรด นี้เป็นเบส เพราะว่ากรดมี H บวกมากกว่า เบสนั่นเองนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นรู้แล้วว่าตัวนี้เป็นกรดเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเป็นอะไรเบสนั่นเองเบสอันนี้เป็นกรดเนาะอืมมาดูกันคู่สีเขียวเบสของคู่สีเขียวคืออะไรเบสคือลด H ไปหนึ่งตัวจึงเหลือเป็น เอช เอช โอ สาม ประจุลบนั่นเองเด็กๆอย่าลืมเขียน aqueous ด้วยนะอย่าลืมเขียน aqueous ด้วยนะเมื่อสักครู่ครูอ้อมลืมเขียนนะจ๊ะอ่าโอเคอ่ะไปต่อนะอ่าอีกสักหนึ่งตัวครูให้เป็นตัวไหนดีตัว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 นี้ละกันอ่าตัวนี้ตัวนี้อ่าเนาะอ่าพอดูปุ๊บอันไหนเป็นกรดนี่เป็นกรดอันนี้เป็นเบสนั่นเองเพราะฉะนั้นคู่นี้เป็นกรดเบสกันปุ๊บอันนี้ก็ต้องเป็นอะไรลูกอันนี้ก็ต้องเป็นเบสใช่ไหมนี่เป็นกรดเพราะฉะนั้นอ่ามาดูกันคู่สีเขียวอ่าเบสจะต้อง H ลดหนึ่งตัวจึงเหลือเป็น โอ เอช ลบ aqueous นั่นเองนะคะอ่ะไปต่อนะอืมต่อไปข้อห้านะคะจงเขียนสมการและแผนภาพคู่กรดเบสต่อไปนี้ในน้ำนั่นเองอ่ะเรามาดู ห้าจุดหนึ่ง เขาบอกว่ามันเป็นกรดใช่ไหมคะกรดตามเบลรินสเตตลาวรีนั่นเองนะคะอ่ะกรดนะเรามาดูกัน H อะไร เอช เอ็น โอ สอง aqueous เขาบอกว่าให้ไปทำปฏิกิริยากับใครคะกับ เอช ทู โอ น้ำใช่ไหม เอช ทู โอ น้ำเนี่ยเป็นของเหลวใช่ไหมลูกนะคะกรดตัวนี้เป็นกรดแก่หรือกรดอ่อนจำได้ไหมนะคะจากคลิปที่หนึ่งไงคะนะคะ O O ลบ H ใช่ไหมคะ O O ลบ H O เท่ากับสอง H เท่ากับหนึ่ง สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งใช่ไหมคะเป็นอ่อนนั่นเองแต่ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับสองจึงเป็นแก่เพราะฉะนั้นตัวนี้สรุปออกมาได้ว่ามันเป็นอ่อนหัวลูกศรจึงไปข้างหน้าและย้อนกลับนั่นเองเมื่อไปข้างหน้าและย้อนกลับแล้วคราวนี้สารตั้งต้นเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นกรดกรดตามเบลรินสเตตลาวรีบอกว่ายังไงกรดคือกรดคือตัวที่อะไรกรดคือตัวที่ให้อะไรให้โปรตอนนั่นเองกรดคือตัวที่ให้โปรตอนเพราะฉะนั้นสมการเคมีที่ได้จึงได้เป็นอะไรลูก เอ็น โอ สอง ลบนั่นเองบวกกับอะไรคะบวกกับ เอช สาม โอ บวกนั่นเอง เอช สาม โอ บวก A อะไร เอ คิว เอ เควียสนั่นเองอันนี้คือสมการเคมีที่ได้อ่ะคู่กรดเบสคู่ที่หนึ่งคืออะไรส่วนใหญ่เขาจะเอาคู่กรดไว้ข้างหน้าก็คือ เอช เอ็น โอ สอง กับ เอ็น โอ สองลบอ่าคู่ที่สองก็คืออะไรคะ เอช สาม โอ บวกเอาคู่กรดไว้ข้างหน้านะลูกอ่ากับ เอช ทู โอ นั่นเองนะคะอ่ะไปดูอันต่อไปค่ะ ห้าจุดสอง อ่ะ ห้าจุดสอง คราวนี้ ห้าจุดสอง ค่ะเอมีนเขาบอกว่ามีคุณสมบัติเป็นเบสมีคุณสมบัติเป็นเบสเบสคืออะไรตามเบรินสเตทลาวรี เบสคือตัวให้หรือรับทายซิทายในใจซิ เบสคือตัวรับใช่ไหมเมื่อเบสเบสเป็นตัวรับหัวลูกศรนี้ก็จะต้องกลับมาเป็นแบบนี้ค่ะเพราะเบสไงมันเป็นเบสไงเขาบอกว่าเบสเบสคือตัวรับตามเบรินสเตทลาวรีเบสตัวนี้เป็นเบสแก่หรือเบสอ่อนอ่า เอ็น เอช สอง กลุ่ม เอ็น เอช สอง คลิปที่หนึ่งลูกนะคะคำตอบคือเป็นเบสอะไรเบสอ่อนกลุ่ม เอ็น เอช สอง เอ็น เอช สาม นั่นเองนะคะเป็นเบสอ่อนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้จะได้เป็น ซี เอช สาม เอ็น เอช สี่ เอ้ย เอ็น เอช เอ็น เอช อะไรลูก เอ็น เอช สาม ประจุบวกบวกกับอะไรคะ H หลุดไปหนึ่งตัว โอ เอช ลบ เอ เควียนั่นเองอ่ะมา คู่กรดคู่ที่หนึ่งคือ ซี เอช สาม เอ็น เอช สาม บวกกับ ซี เอช สาม เอ็น เอช อะไร เอ็น เอช สอง นั่นเองกับอีกตัวหนึ่งก็คือ เอช ทู โอ กับ โอ เอช ลบเด็กๆจะเห็นได้ว่าครูอ้อมเนี่ยจะเอาคู่กรดเนี่ยไว้ข้างหน้าเห็นไหมจะมี H มากกว่านั่นเองเห็นไหมคะอ่าอันนี้ก็เหมือนกัน H มีกี่ตัว H มีสองตัวกับ H มีหนึ่งตัวแบบนี้นะคะอ่ะนะคะคราวนี้เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนเนี่ยคือเรื่อง amphoteric amphoteric คือสารที่เป็นได้ทั้งกรดและเบสนั่นเองนะคะคราวนี้เราเห็นจะเห็นได้แล้วว่าจากที่เราทำแบบฝึกหัดข้างบนนะลูกเห็นไหมน้ำน้ำเนี่ยก็เป็น amphoteric เหมือนกันเพราะน้ำเป็นได้ทั้งกรดและเบสถามว่าแล้วมันเป็นได้ทั้งกรดและเบสยังไงกรดคือตัวให้โปรตอนหรือ H บวกเบสคือตัวรับโปรตอนหรือ H บวกซึ่งเราจะเห็นได้ว่าน้ำเนี่ยเป็นได้ทั้งตัวรับและตัวให้นั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูคำคำนี้กันคำคำนี้คือคำว่าสาร amphoteric substrate นั่นเอง amphoteric คืออะไรเมื่อกี้คร่าวๆไปแล้วคือสารที่มีคุณสมบัติเป็นได้ทั้งอะไรกรดและเบสนั่นเองขึ้นอยู่ในปฏิกิริยาเคมีคราวนี้เราจะเป็นกรดและเบสได้อย่างไรอ่ามันก็ต้องเป็นทั้งได้ทั้งตัวให้และตัวรับโปรตอนเนาะตามเบรินสเตทลาวรีอ่ามาดูแบบฝึกหัดที่สองกันนะคะในใบงานที่หนึ่งเนาะ จงเขียนสมการเคมีของการแตกตัวค่ะ ของสารที่กำหนดให้เพื่อแสดงสมบัตินะคะอ่าเพื่อแสดงสมบัติ ของสารแอมโฟเทอริกนะคะลูก แสดงสมบัติของสารแอมโฟเทอริกพร้อมทั้งระบุคู่กรดเบสของสารนั่นเองมาดูกันนะคะเด็กๆเห็นไหมคะข้อหนึ่งเนี่ยเขาให้ตัวนี้มาเลย ให้ตัวนี้มานะคะอ่าซัลฟิวริกตัวเนี้ยเป็นอ่าเป็นอ่านะคะกรดซัลฟิวริกนั่นเองซัลฟิวริกปกติจะคือ เอช สอง เอส โอ สี่ เนาะโจทย์จุดโจทย์อันแรกเขาบอกว่าจงแสดงว่า จงแสดงว่า สารตัวเนี้ยนะคะมีสมบัติเป็นกรดนั่นเองอ่าคราวนี้เราจะแสดงยังไงเราก็ต้องเอา เอช เอส โอ สี่ ลบตัวที่เขาให้มาทำปฏิกิริยากับอะไรเสมอลูก H อะไร เอช ทู โอ ค่ะอ่าทำปฏิกิริยาเขาบอกว่าให้แสดงว่ามันเป็นอะไร มันเป็นกรดนั่นเองอ่ามาดูอีกข้อหนึ่งเลยไปพร้อมกันเนาะให้ตัวนี้เหมือนกันแต่ให้แสดงเขาว่าเขาเป็นอะไร เขาเป็นเบสใช่ไหมอ่าเขาจะเป็นเป็นเบส H อะไรเหมือนกัน เอช เอส โอ สี่ ลบ บวกกับ เอช ทู โอ เด็กๆจ๋าเหมือนกันเลยเห็นไหมเด็กๆอ่านะคะเหมือนกันเลยแต่ความเป็นกรดเบสเนี่ยเราแตกต่างกันยังไง กรดคืออะไรกรดตามเบเรนสเตดลาวรี่คือให้อะไร ให้อิเล็กตรอนส่วนเบสคือรับอะไรรับอิเล็กตรอนนั่นหมายความว่า ถ้าให้แสดงเป็นกรดกรดต้องทำหน้าที่ให้ ให้อะไร เอ้ยครูเขียนผิดขอโทษให้อะไรลูกให้อะไรให้อะไรครูอ้อมเขียนผิดให้อะไรลูกให้โปรตอนให้โปรตอนนะอ่าใช่ไหมส่วนเบสเนี่ยอ่าทำหน้าที่ ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นเบส เบสก็จะทำหน้าที่ในการอะไร รับโปรตอนเห็นไหมสารชนิดเดียวกันแต่ทำหน้าที่ต่างกันทำเป็นตัวให้และตัวรับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ในสมการเคมีนี้ให้ออกไปก็จะได้เป็น เอส โอ สี่ กี่ลบสองลบ เอ เควียส บวกกับอะไร เอช สาม โอ บวก เอ เควียส นั่นเองนะคะอ่ะไปดูตัวข้างล่างกันคราวนี้ตัวข้างล่างเขาทำหน้าที่เป็นเบสรับใช่ไหมรับจาก H ตัวเดียวก็กลายเป็น เอช สอง เอช สอง เอส โอ สี่ เอ เควียส อ่าตัวนี้ก็กลายเป็นอะไรลูก O อะไร O H ลบ A เควียสนั่นเองนะคะเป็นแบบนี้อ่ะคราวนี้เด็กๆมาดูเขาถามว่าแล้วมีคู่เบสเป็นอะไรคำถามของเขาคือจากสารตั้งต้นตัวนี้มีคู่เบสเป็นอะไรคู่เบสของสารตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยอ่าคู่เบสของมันก็คือ เอส โอ สี่ อะไร สองลบส่วนคู่กรดคืออะไร คู่กรดก็คือ เอช สอง เอส โอ สี่ นั่นเองนะคะ อ่า อีกสักข้อไหมมีสี่ข้อ เชื่อว่าทำได้ เอาข้อสุดท้าย เอาข้อสุดท้ายเป็นน้ำอ่ะ อ่า น้ำก็คืออะไร เอาน้ำมาบวกกันกับอะไรได้เลยลูก น้ำมาบวกกันกับน้ำได้เลย น้ำมาบวกกับน้ำ น้ำบวกกับน้ำกี่ตัว สองตัวนั่นเองนะคะ เขาบอกว่า อ่า เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย อ่า ปึ๊บ น้ำบวกกันกับอะไร กับน้ำ เราก็ตั้งหลักไว้ อ่า ปึ๊บ น้ำอันแรกเขาให้ทำน้ำเป็นคู่อะไร คู่กรดนั่นเอง เพราะฉะนั้น น้ำหนึ่งตัวต้องทำการอะไร ให้โปรตอนนั่นเองนะคะ และคู่อะไร คู่เบส เบสตัวนี้ทำการรับอะไร รับโปรตอนนั่นเองนะคะ สิ่งที่ได้ได้เป็นอะไรคะ น้ำ อ่า นะคะ แตกตัวไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ อ่า สิ่งที่ได้ได้เป็นอะไร ได้เป็น โอ เอช ลบ เอ เควียส กับอะไรคะ เอช สาม โอ บวก เอ เควียส ไฮโดรเนียมไอออน เช่นเดียวกันเลยค่ะลูก ข้างล่างก็เช่นเดียวกัน ตัวนี้รับก็เป็น H อะไร เอช สาม โอ บวก เอ เควียส บวกกับ โอ เอช ลบ เอ เควียส เห็นไหมสารผลิตภัณฑ์เหมือนกันเลย แต่คราวนี้เขาถามว่าน้ำค่ะ คู่เบส อ่า ตัวนี้นะ คำถามเนี่ยมันถามว่า คู่เบสของน้ำคืออะไร คู่เบสของน้ำก็คือ โอ เอช ลบ คู่กรด อ่า คู่อะไร คู่กรดของน้ำคืออะไร ก็คือ เอช สาม โอ บวกนั่นเองนะคะ อ่า จบแล้วนะคะ จบแล้ว ชีทชุดที่หนึ่งนะคะ นักเรียนทำส่งครูภายในอาทิตย์นี้นะลูกนะคะ พวกรอดอทั้งหลายนะคะ คุณครูรบกวนนะ คุณครูจะเก็บคะแนนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อที่ชีทชุดที่สองกันนะคะ ขอบคุณนะคะ เด็กๆทุกคน